วันนี้ครับผมจะบุกไปบ้าน SPD No หนึ่ง ที่เพิ่งรับ Lamborghini คันใหม่ไปสดๆร้อนๆ แต่ไปทั้งทีนี่ทุกคนผมจะไปแกล้งเขาโดยการเผา Lamborghini ต้อนรับปีใหม่ แม่ตอนแรกเหมือนจะไปแกล้งเขานะครับ สุดท้ายโดนแกล้งกับชุดใหญ่ไฟกระพริบซะเองอื้อหือจะเป็นยังไง ไปดูกัน
โย
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีไปนะครับ ได้เจอกันรอบที่สอง หลังจาก How to ปัง
How to ปัง
บริษัทเก๋ไก๋ SpriteDer รายได้ปีที่ผ่านมา ห้าสิบ ล้านไปรอบ
จากนั้นชีวิตก็พังเลยเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยปัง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 เออตอนนั้นเนี่ยเราไม่โสด
ปังชีวิตก็ปังเลยครับผม
ตอนนี้โสดแล้ว
ตอนนี้โสดแล้วครับผมพูดได้เต็มปากว่าโสด
โสดแล้ว
บอกหลายรอบแล้วว่าโสดโสดไม่พอ
อ๋อ อ่าขึ้นภาพขึ้นภาพ
ขับแลมโบด้วย
นี่ นี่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 รถใหม่นะครับ
ไม่ใช่
SPD No หนึ่งนะทุกคน
คันนี้นะครับ คันเดียวในโลก
มีคนทั้งโลกเนี่ย เจ็ดพัน ล้านคน
ใช่
แล้วมีคนซื้อรถราคาเกือบ สามสิบ ล้านมา แล้วก็มาเพ้นแบบนี้ คิดดูแล้วกัน
ใช่ คันเดียวในโลกครับ
หาได้ที่ไหน คนดีๆที่ไหนเขาจะทำ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง อันนี้คือ Evo Rear Wheel Drive
ใช่ครับ
เรียกว่าสเปคเดียวกันเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะ
เหมือนกันเขาเรียกว่ารถฝาแฝด
รถฝาแฝดสีขาวเหมือนกัน
อ่า สีข้างในเป็นสีขาวเหมือนกัน
พี่อยากเห็นว่าลายมันเป็นยังไงบ้าง ให้ไปแบบขยับมาข้างหน้าหน่อย
ได้เลยครับ
เคยเคยขับปะเนี่ยน้องเคยขับปะ
ขับไม่เป็นอ่ะ เป็นหน้าที่เช็ดรถนะครับ เดี๋ยวผมไปตามเจ้าของรถตัวจริงก่อนนะฮะ
ครับครับสุดท้ายแล้วเร็วเร็วเร็ว
ตอนกลางคืนผมไม่สตาร์ท เดี๋ยวข้างบ้านด่า
รอ
ใช่ ตอนเช้าสตาร์ทได้
อ่า
เสียงมันค่อนข้างจะดังหน่อยนะฮะ
อืมโอ้ยไปว่ะเท่ว่ะโอ้
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลโอ้โหเดี๋ยวมันยังไม่รู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวรอก่อนเลยครับกลิ่นหอม
บอกเลยว่าเป็นช่องแรกนะที่มาถ่ายรถผม ช่องอื่นผมไม่ได้ถ่ายนะแบบมาต่อกันร้อยช่องครับ
ร้อยกว่าช่องเลยนะก็
ใช่
exclusive อะครับทุกคนครับ
คนดังอะครับ คันแรกในโลก
เออคันแรกและคันเดียวและไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
ใช่
ไม่มีใครอยากเหมือนวะ
ไม่มีใครเหมือน มันเหมือนไม่ได้
เออ
มันเขาเรียกว่า
มันเหมือนไม่ได้
handmade
ลายที่เห็นนี่บางคนนึกว่าติดติ๊กเกอร์
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เป็นการวาดด้วยมือของทีมงานทุกคนนะฮะผมไม่คิดว่าทีมงานของผมจะมีฝีมือระดับนี้แหละใช่
คืออันนี้คือดีกว่าที่เราคิดไปเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ดีกว่าที่คิดไปเยอะ
อ่ะไหนๆเล่าเล่าหน่อยเล่าหน่อยมามามา
อันนี้ฮะก็หน้ารถผมฮะจะเขียนว่าเจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดสิบห้าคืออะไรฮะก็คือ
น้ำหนัก
ไม่ใช่ <laughs> อายุของคุณตาผม
อ๋อ
ผมนี่แบบอยู่กับคุณตายายตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
แล้วตาเขาเป็นคนซื้อรถของเล่นให้ผมตั้งแต่เด็กให้ผมสะสมเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
โตมานะตาอายุเจ็ดสิบห้าผมก็ทำความฝันให้เป็นจริงคือซื้อแลมโบให้ตาขับ
อา
ซื้อ่คืน แต่ว่าเขาไม่ค่อยขับเพราะว่ามันปวดหลัง
ซื้อคืน คือปีที่แล้วเนี่ยตาอายุเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบสี่ไงปีแล้วอ่า
เจ็ดสิบสี่อ่าปีนี้เจ็ดห้า
ปีนี้เจ็ดห้า
แล้วถ้าปีหน้าเจ็ดหกอ่ะก็ต้องมาเปลี่ยน
ใช่ ไม่เปลี่ยนดิ
ก็ต้องมาเปลี่ยน
ใช่
ใช่
พี่จะบ้าไหม
เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะโอเคโอเค
มันเปลี่ยนไม่ได้มันมันวาดแล้ววาดเลยอ่า
อ่าวัดแล้ววัดเลยอ่าโอ้
ใช่เจ็ดสิบห้านี่ก็ถือว่าเลขแห่งความทรงจำนะว่าก่อนที่แบบตาผมจะขับรถไม่ได้ตาผมได้ขับแลมโบแล้วครับวันนี้
อื
ตาผมได้ขับแลมโบแล้วครับนอนๆตาผมได้ขับแลมโบแล้วเว้ย
ม เออ เออใจเย็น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 
เอาเหรอ
แล้วยายอ่ะ
ยายเหรอ
ยาย
ยายได้นั่งข้างๆตาไงเอออืม
อ๋อแสดงว่าที่เห็นไปทองหล่อนี่ก็คือตาขับ
ไม่ใช่
<laughs> โนหนึ่งนี่อันนี้อันนี้อันนี้หน้าเราแน่นอน
โน้หนึ่ง ใช่นี่สีผมเราใช่
อันนี้เหมือนแล้วนะเหลือคิ้วสีสีน้ำเงินเนี่ย
ถ้าย้อมมันก็จะมันก็จะแปลกเกินเลย
ไม่ได้มันต้องเหมือนดิ
เดี๋ยวรอพี่โจ้นะพี่โจ้เขาจะทำรถสีแดงนะรอพี่โจ้หัวแดงนะครับ
โอ้ เฮ้ย เอาเปล่าแดงแดงน้ำเงินไปไหนนี่เด่นเลยนะอ่ะอันนี้อะไรเนี่ยดราก้อนบอล
ดราก้อนบอลนะจะบ่งบอกถึงว่าพอลูกแก้วเจ็ดอันนะก็เหมือนแบบว่า SPD สะสมครบเจ็ดอันก็เลยขอพรได้แลมโบคันนี้นะ
ผู้ที่เรียกข้าออกมาคือเจ้าเหรอ
รอแล้วไปสะสมเมื่อไหร่
อันนี้เป็นบอกว่าเปรียบเลย
อ๋อเปรียบเปย
พี่ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้น
อ๋อเปรียบเปยเปรียบเปย
เออนี่ก็จริงจังเกิน
อ่ามาดูลายหน่อยดูลายพยายามจะแบบ
อ่า
The Giver เราคือแบบว่าคนให้ใช่ไหม
อืมใช่ผู้ให้
ช่องแห่งการให้เขาถือว่าวาดสวยนะเนี่ยถือว่าโอเคเลย
ใช่อันนี้ก็เป็นแบบ แนวแบ๊วแบ๊วสไตล์ผู้หญิง
เออ อ่าฝั่งนี้เป็นผู้ชายละ
อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น
อ่าเป็นพวก ยู เอฟ โอ
นี่กระจกขวาก็จะเป็นตาออสกระจกซ้ายก็จะเป็นยายแป๊สอ่า
อ่าตาออส โอ้ตาออสยายแป๊ส
อ่ายายแป๊สก็จะนั่งฝั่งนี้ตาออสก็จะขับฝั่งนู้น
อืม หลานไปกับเขย
ไม่มี
เฮ้ย
แซวไปเรื่อย
แซวไปเรื่อยไม่มี
รู้ว่าโสดก็แซว
เออเราไม่อยากจะขึ้นรูปโชว์นะครับ ไม่มีไม่มีไม่มีอ่ะ
นี่มันชอบนี่มันถ่ายรถจริงป่ะ
จริงๆอ่ะเนี่ยไหนนี่อะไรข้างๆข้าง
อันนี้ก็เป็น
สไตล์แบบ ยู เอฟโอ
เอสพี ดี ครับอันนี้บ่งบอกว่าขับขับไปไหนใครก็รู้
อ๋อ
SPD คือคันนี้ฮะจะขับแย่ๆปาดหน้าปาดอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวลงเพจขับแบบควายๆแล้วชีวิตผมก็จะจบสิ้นทันที
อืม ใช่ ใช่ใช่
เราก็จะแบบว่าโชว์ว่าคันนี้มีคันเดียวในประเทศแล้วเขาขับดีด้วยอ่า
อ่า
แต่ถ้าขับไม่ดีแสดงว่าเพื่อนผมยืมไปขับบอกตรงนี้เลย
<laughs> ใช่เพราะไปเนี่ยเป็นคนขับรถไม่เร็ว
ใช่
เมื่อกี้เบิ้ลเมื่อกี้คือดังสุดตั้งแต่เคยขับมาตั้งแต่ได้รถคันนี้มาละ
โอ้ยจริงจริงเมื่อกี้เบิ้ลดังสุดแล้ว
มือออกมานี่มือสั่นเลยไม่เคยเบิ้ลขนาดนี้มาก่อนนะ
อ่านี่ก็เป็นโนหนึ่งอันนี้ก็เป็น เจ บี สปอนเซอร์ที่ส
โหสปอนเซอร์ซื้อทั้งคันเลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่สนับสนุนคอมอุปกรณ์คอมอ่านี่พี่จิ๊บแล้วก็อันนี้เป็นการ์ตูนที่ชอบดูนะ
อ๋อไม่ใช่ อ่า อันนี้แปดล้าน sub วาดวาดก่อนวาดก่อนที่จะถึง
เออ ใช่อันนี้ต้องเปลี่ยนบ่อยนะอันนี้แปดล้านเดี๋ยวมันขึ้นไวจัดไงแบบต้องลบเปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวก็เก้าสิบล้านละ
สุดมาก อืม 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 อืม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นอันนี้วาดเองนี่ตรงนี้
จริงเหรอเฮ้ย
Doctor Strange
อันนี้วาดเองครับทุกคนนะทำไมถึงชอบ Doctor Strange
มันเท่เลยครับมันแบบ
หรอ
อย่างเงี้ย
Doctor Strange ขับแลมโบนะ
เออจริงแต่เราไม่เหมือนเขาเขาขับชน
Huracan เออ แต่ แต่มันขับตกเขาไง
เออ
ตกเขาเสร็จปุ๊บมันมือมือมันเลยแบบผ่าตัดไม่ได้เขาเลยเป็น Doctor Strange แทน
Doctor Strange ใช่
อ่าแต่เราจะไม่ตก
เราขับดีเราขับดี
เราขับนุ่มๆนุ่มๆนะอ่า
นี่ก็จะเป็นลายที่ของเพื่อนวาดนะ
โอ้ไอ้อันนี้คืออะไรเนี่ย
เขาโกรธนะ
จริงเหรอ
คนวาดคือแบงค์มันคนวาด
โอ้ยแบงค์โอ้ย
เออแล้ว
สวยสาด
นี่เออใช่เขาแบบว่า
เฮ้ย แบงค์ปีวาดสุดยอดมันแบบอาร์ตมากเลย
แบงค์ปีวาดลายนี้ แต่แต่เอาความจริงนะตอนที่ผมวาดกันอยู่ใช่ไหม
อืม
ทุกคนเหมือนแบบว่าแกล้งแบงค์อะประมาณว่าไปหลอกมันว่าอันเนี้ยสวยมันก็เดินมาแบบว่า
อ๋อ
มันนัดกันอะเฮ้ยแม่งสวยว่ะเฮ้ยมันว่าไงจนอะมันหลงตัวเองว่าสวยจริงเว้ยแต่ถ้าคนที่มาเจอครั้งแรกจะทักแบบพี่
แบบเชี่ย เออ อ๋อ <laughs> ลายเหี้ยวะ
ลายอะไร <laughs> แล้วตอนนี้มันก็ยังคิดว่าสวยจริงอยู่ยังไม่มีใครบอกความจริงฮะ
อ๋อ เดี๋ยวมันก็รู้ความจริงตอนนี้ดิโอ้
จากคลิปนี้ <laughs> เราเตรียมกันหลอกมันว่าสวย
เรียบร้อยเรียบร้อยข้างหลังนี่ SpriteDer SPD
นี่ฮะ
แต่นี้ครับเจ๋งที่สุด
อันนี้มัน มันแปลกมากเลยครับผม
<laughs> อันนี้เจ๋งที่สุดนะครับมาดูนะ
ผมก็ไม่รู้ไปโดนมาตอนไหน
Life of Car BKK ตามติดชีวิตสี่ล้อเอ้ยพี่มีสองลายเซ็นเลยนะ
มัน วันนั้นพี่โจ้ก็จำไม่ได้ว่าเขาเซ็นไปทำไมเขาจำอะไรไม่ได้เลยวันนั้นแหละเขาเออ
<laughs> พี่จำได้พี่จะเจิมเครื่องให้มันจะได้แบบว่าแรงขึ้น
เขายังจำรถผมไม่ได้เลยวันนั้นแหละคือแบบเขามาแบบเนี้ย
จำได้ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ก็อยู่กับเราอะไรแหม
ปากกา เออ อันนี้ก็เป็นลายเซ็นพี่กิกกี้ฮะ
เออ อ่าพี่ติ๊ก
นักแข่ง
นักแข่งระดับโลกของคนไทย
พี่ติ๊ก แล้วระดับโลกของคนไทยมาเซ็นให้เลย
ใช่ใช่แล้วอันนี้แปลว่าอะไรนี่แปลว่าอะไร
อันนี้เอ่ออิตึอิตึคิอิไตอิคือ
นี่แปลว่าอะไร <laughs> จริงเหรอ
ไม่รู้อันนี้ อันนี้เพื่อนวาด
นี่อันนี้อ่านว่าอะไร
อันนี้เหรอเออ ลอกอันนี้อ่านว่า
<laughs>
Kaykai
อ๋อ
อาถามว่าทำไมถึงต้องมี Kaykai อยู่บนนี้ก็คือเขาเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราประสบความสำเร็จที่เราซื้อรถคันนี้ได้ถ้าไม่มีเก๋ก็ไม่มี
อ่าทำไม อืม
SPD วันนี้
ทำไมอยู่ริมแล้วก็ท้ายสุดอ่ะ
ไม่อันนี้หมายถึงปีกซ้ายพี่
อ๋อปีกซ้าย
ปีกซ้ายหมายถึงว่าถ้าเรา
ปีกซ้าย
ขาดปีกซ้ายเราจะบินได้ไงอ่ะเออ
โอ้ โอ้มันไวเนี่ยมันไวเนี่ยใช้ได้ได้ใช้ได้ใช้ได้ได้
เออ คิดเกือบไม่ทัน หลอกหลอก
เกือบไม่ทันเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอ่าชื่อเพื่อนๆที่ร่วมกันเขียน
อ่านี้เพื่อนๆประจำใช่ไหม
นี่ใช่
แล้วฝั่งนี้ฝั่งมาฝั่งนี้บ้าง Ethereum
บิตคอย Ethereum
บิตคอยอ่ะ
อ่า
ทำไม Ethereum มันเหมือนพุ่งลงวะ
ตอนนี้มันก็พุ่งลงนะกราฟมันก็พุ่งลง
แต่ไงห้าแสนแน่นอน
ใช่ <laughs> อันนี้ก็คือวานนะบอกถึงแบบใน
เราเป็นวานปะ
ไม่ใช่บอกว่ามีวานเนี่ยเอาตังค์ผมไปนะ วานวานโจ้น่ะอาจจะ
โอ้ยไม่ใช่แล้วแหละไม่ใช่แล้วไปอันนี้อะไรลูกบาส
มีวานโจ้ นารุโตะ
เฮ้ยนารูโตะวะ
ตัวการ์ตูนในนารุโตะแล้วก็เป็นที่เปิดฝาด้วย
อ๋อเติมน้ำมันเติมน้ำมันอ๋อไปฝาหาย
นี่ เปิดน้ำมันโอ้ เฮ้ย
ตัวปิดอะ
ใช่เหรอ
เออ
มันมีเหรอ
เอ้า
ไม่มีมันก็มีแค่นี้
ไม่มีมันต้องต้องมีฝา
พี่อย่าหลอกผมเลย เดี๋ยวไปดูคันนู้นดิ
<laughs> ไหน
โอ้โหหลอกกันโอ้โห
อ๋อเหมือนกัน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 เกือบเกือบเกือบหน้าสิ้นแล้วเกือบหน้าสิ้นแล้วอันนี้ก็สามารถเอาแบบจิ้มแล้วก็เติมได้เลย
เหมือนกันเหมือนกัน เกือบโดนหลอกอะ อ่า ใช่แต่ว่าไปปั๊มแล้วเขาจะงงตลอดว่าเติมตรงไหนเพราะว่ามันมันพลางไว้ไง
สบายมาก ลายมันพลางอืม
เราเอ้ยไม่รู้จะกดตรงไหนดีอันนี้ก็เป็นรองเท้าที่ผมสะสมนะครับ
อืมอาดิดาส
อ่าไอ้ไอ้นี่ไนกี้
<laughs> ไดกี้ไดกี้อ่า
เออ อันนี้ซื้อมาประมาณแสนหนึ่ง
อ่า
ตอนนี้ถามแสนแล้วคู่นี้เพราะว่านี่เลยฮะ
โล โอ้ สุดยอด
คนทำ Off-White เขาได้เสียไปแล้วนะผม
อ้าวใช่เหรอ
เราลิฟเขาไว้ข้างบนนี่
โอ
นี่ไงผ้มผมใส่ Off-White นี่เวอร์จิล
อ่า
เขาอันนี้เขาเสียไปแล้วนะฮะเราก็เขาเรียกว่าไว้อะไรนะมีกองดอกไม้หนึ่งกองนะอ่า
อืม
เวอร์จิล forever
โอ้นี่คือเราแบบชอบ Off-White มาก
เราชอบชอบแบรนด์ Off-White มากใช่เขาไม่เคยสปอนผมเลย
อืม อืม
ผมฝากบอกคลิปนี้ด้วยขอเสื้อฟรีหน่อย
ได้เดี๋ยวจุดธูปไปบอก
ซื้อมาเยอะ จุดธูปเลย
เฮ้ยลองข้างข้างนี่อันนี้อะไรน้อยนา
ไม่ใช่อันนี้เป็นหัวใจรูปเงิน
โอ
เป็นคอนเซปต์ขอ้ง SPD เรา
ให้ฮะเราให้แล้วก็มีมีอะไรโอ้โหนี่นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
ใช่เราให้ อันนี้กระตรงการ์ตูนอันนี้แมงมุม
แมงมุม
แมงมุมก็คือ SpriteDer SPD บอกแล้วทุกลายมีความหมายนะครับผมนี่ก็จะเป็นน้องหมานะชื่อเทนเทนถ้าใครดูช่องผมก็จะรู้ว่ามันเสียไปแล้ว
โอ้ อ่า เอาเหรอ
น้องเขาเสียไปแล้วใช่เทนเทน
แล้วนกยูงก็ไปแล้วเหมือนกัน
ไม่ใช่นกยูงเป็นทีมงานวาด
อ๋อ
เขาบอกว่าเหมือน SPD ไม่มีวันตายตายแล้วจะพุ่งขึ้นมาเหมือนนกฟีนิกซ์ฮะเกิดขึ้นมาใหม่เหมือนนกฟีนิกซ์
โอ้ จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวลองเลย
เดี๋ยวถ้าตายในนี้ก็ไม่น่า <laughs> ฟีนิกซ์
<laughs> ไม่น่าพุ่งแล้วแหละ
เออ
อันนี้ Beast Beast มิสเตอร์
มิสเตอร์บีสนะ ครับ
Beast นะครับ
อันนี้เป็นไอดอล
อืม
ช่องผมก็จะทำเหมือนมิสเตอร์บีช่องแห่งการให้นะเขาเป็นโนหนึ่งของโลกเราเป็นโนหนึ่งของไทย
ใช่ อันนี้
เอ๊ะดารุมะทีมงานวาด
ดารุมะมันเป็นมันเป็นผีนี่ใช่ไหมเคยดูหนังอ่ะมันหันไปปุ๊บแล้วใครขยับหัวระเบิดเลยตุ้ม
ใช่อันนั้นอันนั้นคือในหนัง
อืม
ความจริงก็คือไม่รู้ <laughs> ความจริงก็คือ
มันมันดูมันดูเท่ดีฮะ
ทีมงานน่าจะสื่อว่าแบบว่าไม่ว่าเราจะล้มกี่ครั้งอะเราก็ลุกขึ้นมาตั้งได้เหมือนดารุมะอ่า
อ๋อแต่แต่ตัวนี้มันฆ่าคนนะ
เป็นไง ไม่ใช่พี่นั้นไม่ในหนังเออ
<laughs> โอเคโอเค
อันนี้ก็เป็นตาออส
ตาออสอ่า
ออสนี่ก็เป็น SPD
สไปเดอร์แมน
เอ่อสไปเดอร์แมน
อะไร โมโนวิว
ชอบขับขับสกูตเตอร์ไฟฟ้า
อ๋อเอาวันนี้สื่อว่าเป็นล้อนี่ไงล้อเดียวเนี่ยโอ้โห
โหพี่คิดได้ไงนะ
เออ
ครีเอทีฟมาก
ใช่ไหม
อืมไม่ใช่หรอก
เอาชิบหาย
อันนี้เราเป็นปลาร้าลายปลาร้านะที่หัวร้อนก็คือดุมากไม่มีใครเอาอยู่เลย
โอ้ แม่งโคตรโหดเลยตัวนั้น
ปลาร้าก็จะอยู่ในกรงนะเดี๋ยวพี่โจ
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
พี่โจเราเข้าไปให้อาหาร
เอ้ยพี่ว่าดาบยังสู้ไม่ไหวไม่ต้องปืนแล้วแหละ
ประมาณนี้ครับ
อืม
ความหมายต่างๆบนรถผมนะผมให้ทีมงานผมเขียนแล้วคุณโจ้เนี่ยจะให้ทีมงานตัวเองเขียนเหรอ
ได้เขียนเลยคันนั้นน่ะเอาเลยเอาเลย
อ่ะจริงเปล่า โอ้โหเอาคอนเทนต์เลยจังหวะนี้
เออมาเลย
เดี๋ยวผมเรียกทีมงานผมออกมาหมด
เขียนได้เลย โอ้ โหมาเลยอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ไม่เตรียมเลยนะครับเพื่อนๆ
ก็คือ
นี่ เราจะสลับกันอย่างนี้ให้ทีมงานไป
ใช่
paint สีรถพี่แล้วเดี๋ยวทีมงานเราเนี่ย
อ่า
paint เบาะ paint เบาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวภายในไม่ได้
paint เบาะ paint เบาะนี่อ่า
ภายในไม่ได้แรป ก็บอกเลยทีมงานทุกคนของผมนะวาดลายบนนู้นให้รถของ SPD วันนี้เราจะมาวาดบนรถพี่โจ้แต่ว่าเวลามันน้อย
อ่า
มันไม่เหมือนแน่นอน <laughs> พี่ต้องทำใจ
ชิบหายแล้ว เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคอ่ะทุกคนลุย
อ่ะลุย
โดนวันนี้พี่โจ้โดนเล่นแล้ว
ประธานประธาน
เออ
ประธานเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้า มาแล้ว
ทำไมมันไม่เห็นสวยเหมือนของตัวเองเลย
โอ้ยเวลามันน้อยพี่ อ่า
เหมือนสปอนเซอร์เลย
เอสพีดี No หนึ่ง
อ๋อ
เขาเล่น เอ็ก โอ กันแล้วเราเล่นไหม เราเล่น เอ็ก โอ หน่อย
อ่ามามาเราเล่น เอ็ก โอ กันมามามา
อ่ามาวาดวาดตารางนี้
มามามา ตารางตารางตาราง
พี่โจบอกสวยแล้วกูไม่น่ามาถ่ายคลิปนี้แล้วเว้ย
ให้มันลบได้ไหมวะเฮ้ยเฮ้ยติดเลยตัดเฮ้ย
ลบไม่ออก
อ๋อมามามา
เริ่มก่อน
อ่าพี่ X แล้ว X
X อ่า
อ่า ขับกลับบ้านไปพ่อกูตกใจแน่นอน โอ้ เอ็กนี่
แหม
เฮ้ยพี่ชนะว่ะอย่างเงี้ยพี่ชนะแล้ว
พี่จะชนะได้ไง
นี่ไงชนะแล้ว
เอาเออว่า
เออ อะไรก็นี่ไง ก็ชนะเหมือนกันไง เนี่ย
อ่าสุดยอด
อ่า
ผมอยากชนะด้วยเหมือนกัน
อ้าวอ่าโอเค
เพิ่มไลค์ เละครับวันนี้
จริงๆข้างหน้ามันควรจะเท่สุดป่ะเอาจริงๆมันควรแบบว่า
เล่น
มันควรจะเป็นแบบไอ้เหี้ยมันไม่ควรเป็น เอ็ก โอ อ่ะ
เล่น เอ็ก โอ กันหน้ารถ
ก็เดี๋ยวเราปล่อยให้พี่ๆน้องๆทีมงาน SPD No หนึ่งนะครับคือดูดูสภาพรถของมันก่อนนะนี่อย่างสวยอย่างเท่นะเดี๋ยวรอดูของเรานะครับว่าเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะ
เดี๋ยวเขาแก้ไขให้
อ่าเดี๋ยวรอดูโอเคเดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดู เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับระหว่างไอ้ไอ้ไอ้ไปมันกำลังเล่นรถผมใช่ไหมผมก็เล่นรถแม่งเหมือนกันนี่ ได้อยู่ปะ ได้อยู่ได้อยู่ แกล้งแกล้งแกล้ง ทำเป็นเบิ้ลทำเป็นเบิ้ลทำเป็นเบิ้ล ทำเป็นเบิ้ลทำเป็นเบิ้ล เฮ้ยไป
อะไร
เอาแล้วไป ไอ้ไป ชิบหาย
โอ้โหถึงกับแก้กันอย่างนี้เลยเหรอครับ
ไป โอ้โห
โอ้โห นี่เตรียมมาจากบ้านใช่ไหมเนี่ย
โอ้ รู้ได้ไงวะ
ไม่เนียนอ่ะพี่
รู้ได้ไงวะ
โอ้โหถ้ารถระดับนี้มันความลื่นก็ไม่ใช่ละแค่เล่นแค่นี้
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เขาบัก
เฮ้ยมันเหมือนจะตายไปดูดิ
เขาแก้แค้นผม
โอ้โห
เขาเห็นผมไอ้นี่ไงวาดรถเขาอะพี่นี่ผมวาดด้วยใจแล้วพี่มาแกล้งผมอย่างเงี้ยอันนั้นผมก็ไม่ตกใจคำน้อนๆคือแบบเดี๋ยวเราไปแกล้งพี่โจนต่อแหละจะเสร็จเลยละไป
โอ้โห
ไม่ตกใจได้ไงวะ
ตึงนี่เป็นไง
นี่ครับคือคนอยากลองของนี่ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับคันนี้สองอาทิตย์เรียกว่าทีมงานของผมก็เก็บงานได้ละเอียดมากอ่า
ต้องบอกว่ากะทำเล่นๆ
แต่สวยเฉย
แต่สวยจริงทุกคนดู
เออตอนแรกพี่โจเขาบอกจะเปลี่ยนสีแล้วเมื่อกี้มานั่งคุยบอกพี่ว่าพี่จะขับไปสักพักหนึ่งก่อน
นี่ เออ เออโหเท่ขนาดนี้นี่แค่ข้างหน้านะต้องมาดูข้างๆโหข้างๆนี่เห็นลายแล้วนึกถึงตอนที่ไปเที่ยวแบบสมุยอะกราฟฟิตี้กราฟฟิตี้นี่
เออ ข้างๆนี่ อันนี้ลายหลักเฟกแท็กซี่โอลิแฟน
อะไรเนี่ย OnlyFans อะไรเนี่ยนี่วาดรูปโลกนะครับในนี้ทีมผมนี่
แล้วเขียนด้วยว่ารถคันนี้ไม่ใช้น้ำมัน
รถ ไม่ใช้น้ำมัน
แล้วไปปั๊มแล้วเขาจะงงปะ
เอองงแน่นอน
<laughs>
ดูดิดูดิโจ้คนจริงไม่จริงโจ้นะครับอันนี้ปีเสืออันนี้มีแมวอันนี้แอซิมแนนชอบมูเก้นพาวเวอร์ดริฟคิงมาให้หมดอันนี้เป็นไอติมลูกกะโหลกต้องดูอันนี้ยัน
ฮะ
มียันใครวาด
เออเป็นเด็กฝึกงานของช่องครับ
อ๋อ
เขาเป็นทำช่องสายมู
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออุงเอิง
อุงเอิงเขาบอกเป็นอิติปิโสอันนี้คือยันอะไรนะ
วัดพนัญเชิงอะ
คือแคล้วคลาดปลอดภัยเรียกว่าขับไปอ่ะไม่มีอุบัติเหตุแต่จอดจอดอยู่มีรถมาชน
แถวคาดปลอด
โอ้โหอันนี้ก็โอ้
โจชิรวัตร
ไม่ไม่อันอันบนอ่ะชื่อพี่ข้างล่างเนี่ย
อ่า
ไอ จี ทีมงานเรานี่ใส่ครบเต็มไปหมดเลยนะครับนี่อันนี้
เขาแจก <laughs> เนมแนปปี้
บี ที ซี นะมองไกลๆนึกว่า Big C นะไอจิมวาดส่วนอันนี้ผมวาดเองนะครับนี่คือที่ผมฝากชีวิตไว้ครับ
กี้พี่โจบอกว่าชอบซูเปอร์ฮีโร่ไอรอนแมนเนี่ยผมเลยวาดให้
เฮ้ยเออเอออันนี้ไปวาดนี่สวยเลยเนี่ยเฮ้ยอันนี้มีหน้าพี่ด้วยอันนี้หน้าพี่แน่เลยเนี่ย
เอ๊ะ เออนั่นน่ะพี่โจ
โอ้อีลอนมัสนี่
นี่อะไรฮะนี่อะไร
นี่ชาริสมาไดมอนด์นะครับอยากสุขภาพดีหน้าเด็กผิวเด็กลงเนี่ย
อ๋อ ขายเก่ง
ชาริสมาไดมอนด์นะครับดื่มแล้วแบบสดชื่นมากไปเดี๋ยวเราไปขับ
ชาลิสมา ไปเราจะออกสู่ถนนเนี่ยแล้วเรามาดูสายตาของชาวบ้านกันว่าเขาจะมอง
เขาจะมองด้วยความชื่นชมยังไง
ไม่ โมเหยียดรถอะไรวะ
วงเหยียดบนรถอะไรวะไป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 
ไป
วู้
เขาจำรถได้ขี่ตามมาเลย
คน คนดังอะครับนอนๆ
ขี่ตามมาถ่าย
I do it again. Add it up, add it up. Bankroll, bankroll, euro, euro, peso, peso. Add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, add it up. Bankroll, bankroll, euro, euro, peso, peso. Add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up. Told her if it's all me, everything is on me. Gon' back it up.
มาเข้าสู่ช่วงเปิดใจหนุ่มโสดโนหนึ่งนะครับ
ครับผม
ตอนนี้คุณโสดอยู่จริงหรือเปล่า
โสดจริงครับ
ได้ข่าวว่าซื้อ Lamborghini มาเนี่ยเพื่อมารับสาวคนใหม่โดยเฉพาะ
จะบ้าเหรอ
เฮ้ยใช่เปล่า
ผมซื้อมาให้ตาได้ลองขับแต่คุณตาเขาปวดหลังเวลาขึ้นลงอะไรเงี้ย
อ๋อ นอกจากซื้อให้ตาแล้วเนี่ยทำไมต้อง Lamborghini ดีกว่า
ผมคิดว่าเป็นแบรนด์ในฝันตั้งแต่เด็กแล้วพูดถึงรถก็ต้อง
หรอ
Lamborghini อะส่วนทรงลวดลายมันแบบเร้าใจมากขับไปที่ไหนสาวต้องมอง
เล้าใจ แล้วกดสเปคมานะครับเหมือนของพี่เลยนะแต่ว่าของไป option เยอะกว่า
ใช่
มีเบาะปรับขึ้นลงได้แล้วก็มี ambient light ด้วยจ่ายเพิ่มไปอีกหลายแสนอยู่เป็นไงบ้างพอได้มาละจากตอนแรกที่เรามองว่าเฮ้ยมันเป็นแบบรถในความฝัน
ใช่ครับ ไม่กล้าขับไปไหนคนมองเยอะเขิน
เขาไม่ได้มองที่รถเขามองที่ลายสีเนี่ย
<laughs> ว่าเสาร์อาทิตย์จะพาตาไปขับเล่นบ้างถ้าเขาอยากขับแต่ตาผมขับแค่แปดสิบเอง
เอาเหรอ แต่ไปเหยียบสามร้อย
ไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อไม่ถึงไม่ถึงเหมือนกับที่เราคิดไว้ไหมว่ามันต้องขับแบบนี้
ปกติขับแต่รถไฟฟ้าพอมาเจออันนี้ตอนแรกแปลกมากเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นรถไฟฟ้ามันจะมีเสียงแบบปี๊ดอย่างเงี้ย
อ่า
คันนี้มันจะปู แล้วคนแม่งมองทางถนน
เนี่ยแหละนะเพื่อนๆอายุแค่ยี่สิบห้านะจัด Lamborghini เรียบร้อยแล้วเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จเพราะว่า
ครับผม
How to ปังเราสัมภาษณ์ไปแล้วโอ้แถวนี้แม่งรถซิ่งเยอะว่ะ
เออ
เจอเปล่าเฮ้ย
แล้วก็เวลาขับไปข้างนอกเนี้ยชอบเจอกระบะซิ่งกระบะคอกดัน
มาจี้ตูดแล้วเราทำไง
ก็ให้เขาไปก่อนคันนี้ผมว่าจะขับแบบให้ดีที่สุดครับถ้าขับไม่ดีก็จะไปออกเพจเฮียขับรถ
ตาย
แล้วชีวิตคุณก็ชิบหายเลยนะเพราะว่าคันนี้มันมีรายเดียวในประเทศแต่เวลาแบบว่าซิ่งซิ่งหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อนจะเอาไปขับ
ใช่ แล้วถ้าเขาถ่ายติดมาเห็นหัวน้ำเงินมาเลย
ก็กู ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ก็วันนี้นะครับจะไปแกล้งเขานะมันรู้ทันว่ะ
โดนเขาแกล้ง
เออกลายเป็นว่าเราโดนแกล้งแทนเดี๋ยวครั้งหน้าพี่บอกเลยเผาจริง
เผาจริงอะ
ก็เอาเป็นว่านี่นะครับถือว่าเป็นความสำเร็จนะสำหรับเด็ก
ครับผมครับ
วัยรุ่นอายุยี่สิบห้า
ขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณพี่โจด้วยครับเป็นคนชวนมาซื้อตั้งแต่วันแรก
ครับ ขอบคุณค่าคอมสี่ล้านบาทไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเขาจะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะไปป้ายช่องอื่นๆต่อไปละ
เดี๋ยวรอดูคิวเทนะครับพี่ว่าพี่นิกกี้เนี่ย
เริ่มสนใจอ่า เออพี่นิกกี้
ปีนี้แน่นอน
บอกเลยว่าศูนย์แลมโบเลโซมอเตอร์ต้องให้เปอร์เซ็นต์เขานะเป็น พี อาร์ เลยตัวหลักเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราชอบรถไงขับรถแล้วมีความสุขเราก็อยากให้คนอื่นมา enjoy เหมือนกับเราเราไม่ได้อยากได้อะไรตอบแทนแต่ถ้าได้ก็เอานะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ได้ก็ได้
ไม่มาฝากคำคมให้น้องๆหน่อยที่ดูเราอยู่แบบว่าเฮ้ยอยากหล่อเท่เหมือนพี่ไปอะครับ
ก็แบบว่าอยากหล่อแท้หล่อเท่ครับ ทำงานครับว่าทำงาน
ลิ้นเป็นไรลิ้นเป็นไร
เก็บเงินด้วย
ลิ้นเปี้ยแล้ว
ทำงานแล้วต้องเก็บเงิน
อ่า
ลงทุนด้วย
ใช่
เราก็เอาเงินที่แบบว่ารู้สึกว่าเป็นเงินเย็นมาซื้อ
แช่ในตู้เย็นอย่างนี้ถือว่าเย็นไหม
ใช่ไม่ใช่หมายถึงเงินที่เราไม่เดือดร้อนอะไร
ไม่ใช่ อ่าวันนี้ก็สนุกสนานมากๆนะครับมาหา
ครับผม
SPD No หนึ่ง แล้วเพื่อนๆคิดไงนะครับกับลายใหม่ของผมเห็นไหมมียันด้านข้างเลยนะวาดโดยเด็กในสังกัดแต่งเมื่อไหร่
พูดเยอะเดี๋ยวคนอื่นเขาคิดไปไกลกันแล้วเออ
อ๋อเดี๋ยวคิดไปไกลไม่มีอะไรจริงนะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรนั้นนั้น
ยังไงวันนี้นะครับขอบคุณ SPD No หนึ่งด้วยมากๆแล้วก็ดีใจมากๆครับยินดีด้วยนะฝาก
ครับผม ครับ
เอฟ ซี นะครับติดตาม SPD ด้วยนะครับแล้วก็ฝาก SPD
ครับติดตาม Life of Car bkk ด้วยครับ
แน่นอนที่สุดครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ
Can't afford it. Champagne Perrier. Vintage frames on my face. Looking like I'm from the D. D's no Cartiers.